ที่เห็นสวยๆนี่คือถนนลอยฟ้าภูหลวงนะครับ ข้างหน้าจะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้ก่อนที่จะถึงจุดชมวิวประมาณสัก5 นาทีนะครับ ผมเริ่มจับกล้องมาถ่าย จะเห็นภูเขาฟูจินะครับ ที่เขาเรียกว่าฟูจิเมืองเลยนะครับ มองอีกมุมหนึ่งจะเห็นเป็นเหมือนภูเขาฟูจิในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถนนเส้นนี้หมายเลข 2016 นะครับ เริ่มจากอำเภอภูหลวงนะครับ จะผ่านจุดชมวิวถนนลอยฟ้าภูหลวงไป แต่ตรงนี้ยังไม่ถึงถนนลอยฟ้านะครับ อีกสักประมาณสัก5 นาทีจะถึง ผมเห็นว่าภูเขาฟูจิก็เลยเริ่มถ่ายนะครับ ถนนเส้นนี้จะไป บรรจบกับถนน 2216 นะครับ 2216 ก็คือจะไปลงตรง หมู่บ้านกกสะทอนนะครับ แยกไฟแดงนะครับ ซ้ายมือจะไปที่อำเภอหล่มสัก ขวามือจะไปอำเภอด่านซ้าย ถนนลอยฟ้าภูหลวงที่นี่สวยงามไม่แพ้ถนนลอยฟ้าที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนาสะอุ้งและก็จังหวัดน่าน โอเคครับ